สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการ กดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้ารอบเช้ารอบบ่าย วันที่12 เดือน 4 2567เนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันศุกร์วันที่12มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่11กันก่อนจ้าวันพฤหัสเนาะให้ตัวใดไปแบบใดไปก็เพื่อจะได้เข้าใจกันจ้า วันที่11ฮั่งเส็งรอบเช้าเด่นไปที่59วิ่งลูด ผลสรุปจาก3ตัวบนออก949 949นี่มาครบ3ตัวบนจะสำหรับรอบเช้าของเฮาเนาะเด่น9วิ่งรูด9ของเฮามาลักลอยได้อีกจ้ะ994ถือว่า3ตัว รอบเช้าจ้าโอเคส่วน2ตัวก็คือ49ก็จับคู่เข้าไปที่ตัวกลับ94เด่น9วิ่งรูด9มา ล่าง68พลาดไปจ้าสำหรับรอบปกติ สำหรับรอบบ่ายเนาะ รอบบ่าย เด่นอยู่ที่16วิ่งลูดจ้าสำหรับผล3ตัวบนคือ503พลาดไป2ตัวล่างจ้ารอบบ่าย14มาตรงๆ14อันนี้คือมาตัวที่แอดจอยเน้นให้อีกต่างหากเนาะเด่น1วิ่งลูด1มาสำหรับรอบบ่าย ตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่11จ้ะถือว่าปังอยู่นะจ๊ะมื้อนี้แนวทางของเราเข้าเต็มๆเช้าบ่าย มื้อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้า ฝากไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้ะเด้อถ้ามักถ้าชอบจังได้ก็จังคอยตามเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ แนวทางเนาะจ้ะก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณนะจ๊ะก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะแนวทางก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะถ้าแนวทางของแอดจอย ถ้าพลาดบ่อยๆก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะจ้ะจังใดก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้ะ สำหรับฮั่งเส็งวันที่12รอบเช้าเด่นไปที่07วิ่งลูดจ้ะ จับคู่0มี01 02 03 04 05 77 75 78 79ตามด้วย70สำหรับรอบบ่ายเด่นไปที่87วิ่งลูดโอ้70เด้อจะเสาบ่าย76 75 78 79 70 77อยู่รอบเช้าถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เด้อจ้าพอ7ชนจ้า สำหรับเด่น8วิ่งรูด8 89 80 81 82 86สำหรับตัวที่แอดจอยเน้นจ้าสำหรับรอบบ่ายแอดจอยขอเน้นไปที่70 76 82 81 79 75 03ตามด้วย04แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดฝากจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้าเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบจังคอยตามโดยจะเด้อถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้เขาเต็มๆทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยสุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า